สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำภูเขาไฟระเบิดกันครับมันจะได้หรือไม่ได้วันนี้เราเลยต้องมาลองกันดูครับ ใส่แว่นครับ ในกล่องมันมีผงสีขาวกับสีแดงเราจะใส่ผงสีแดงช้อนเดียวครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งขาวครับ ขั้นต่อไปแล้วก็มาคนให้ทั่วๆขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือใส่น้ำมันเหมือนภูเขาไฟจริงๆแล้วครับมันเดือดขึ้นมาเลยเหมือนลาวาเลยนะครับสีแดง ไม่รู้มันร้อนหรือเปล่านะครับ ไม่น่าร้อนเพราะว่าของที่เราใส่มามันไม่ร้อนสักอย่างเลย จับดูแล้วมันไม่ได้ร้อนนี่แต่มันเย็น สวยจริงๆเลยครับไม่เคยเห็นอะไรที่มันสวยขนาดนี้เลยครับนี่แหละครับภูเขาไฟที่เราสั่งซื้อมาเล่นเหลือผงให้เรายังเล่นได้อีกหลายครั้งเลยครับสตาร์เก็บไว้เล่นวันหลังนะครับถ้ามีของเล่นอะไรใหม่ๆเดี๋ยวสตาร์มาโชว์นะครับวันนี้บ๊ายบายครับ ถ้าเราคนมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่ะลองดู